โอ้ย
พ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องพ้องไป สุมุมสุแจงโลกเด้อ
อีกแล้ว
สายป่า channel ครับพ่อกันอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หมกปลาทูเค็มเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอุ้ยหุย สวนเฮาง่ายแต่ตายสายป่าครับ ถ้าบ่เสียบต้องไปโรงพยาบาลเด้อ
กูอยากลองอันนี้อ่ะ
เอายาวเลยบัดนี้อย่าไปลีลามัน
มันไม่ใช่เด็ดดวง
ตั้งแต่ร้านไอ้นี้ปิดไม่ได้ไปเลี้ยงมันหมกเลยนะไอ้ร้านบ้านเพื่อนนะ
เอาพี่น้องมานี่ มาเบิ่งกันมาเฮ็ดสูตรใดพี่น้องเอ้ย เอาบาทนี้พี่น้องเอ้ย เอาปลาทูเค็มไปล้างกันเด้อปลาทูหอม เลี้ยงอุ้ยหุยอยู่ เสียบเขี้ยเสียบเขี้ย
โอ้ฝ่ายสนับสนุน ทำได้กันกำกับไป
โอ้ยมีโค้งๆกับว่าปาดเนาะ <laughs> ล้างร้อนๆก่อน
ไว้เสียบหน้าไอ้ก๊อฟ
ความเอ้ยหอมแล้ว ล้างดีๆลูก
ตัวตัวงามคักเนาะอู้ จากน้ำทะเล
เออ
น้ำทะเลลึก
ลูกหูดมันนี้
ปลาทูนี่ต้องเป็นปลาทูตัวแม่ถนัดสายเด้อพี่น้องเด้อค่อยแซ่บ
ก็เอา ก็เอาให้หมดเลยเนี่ยเอาให้หมดเลยเนี่ย
เอามาไว้ใส่
แต่ขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็ก
สามตัวว่าเราจำสามปีมันนะ
โอ้นี่ก็เป็นอาทิตย์ หอดปีใหม่หมดละ
กินในร้าน
หอดปีใหม่เด้อพี่น้องนี่
เสียบเกียร์พุ่นนะผู้จัดการคุ้มอีกแล้ว
แซ่บคัก
มาคุ้มอีกแล้วหัวนัวคุ้มอันนี้ก็มาคุ้มอีกแล้ว
คิว เอคิว
<laughs> บริหาร
มีผู้บริหารมา
เออ
กำกับการตลอดเด้อ
ปีหน้าเป็นผู้บริหารแล้วปีหน้า
เฮ้ยเป็นเหตุดีใจด้วยเว้ย
ดีใจเลยล่ะ
ล้างร้อน
เออ
ตำแหน่งสูง
เยี่ยมเรื่องนั้นไหนเติบโตไปเรื่อยเว้ย
เอาบาทนี่ได้การแล้วพี่น้องเอ้ย
ลืมอย่าลืมเด้อตำแหน่งสูงอย่าลืมเด้อ
เอ๊ะกูกลัวมันหลอก
โอเคแล้ว
โอ
เฮ้ยมึง้โชว์โลโก้ไอ้ไอ้หน้ากากไอ้
อ่าเนี่ย
โชว์หมวกหน่อยโชว์หมวกโชว์หมวกโชว์หมวกหน่อย
ใส่ใส่หมวกใส่หมวกความ
อ่า
กันผมร่วง
เอาโลโก้หนีแล้ว
มาตรฐานมาตรฐาน
มาใกล้ๆไหม พี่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 เออ
เอาวันนี้
ปลาทูลงไปโอ้ยมันตายพี่น้องเอ้ย ตะไคร่ตะไคร่
อ้าวทำไมไม่เอาทีสามตัวเลยอ๋อทำทีละตัว
ใส่ลงไป ใบมะกรูดใบมะกรูด
ผมทำหมกเทียมหมก
เดี๋ยวเพิ่งถามเดี๋ยวเพิ่ง
แต่บ้านนี้ทำไม่เป็นเนาะ
บักพริกสดพี่น้องลูกโดด
กินยาก
ใส่ลงไป อย่าไปลีลามันห่อบาทเนี่ย
ทอดอย่างเดียว กินไหม
อีพ่อแม่เอ้ย
อืม
เออนี่น่าจะลองดู
นี่นี่
โอ้ที่เด็ดเลยนี่ที่เด็ดเลยครับนี่
ปลาทูท่อง สองส่วนสองส่วนวนกลับวนกลับวนซ้ายวนขวา
ขั้นตอนการห่ออีกต้องมีขั้นตอนอีกนะ
สมชายหน่อยสมชายหน่อย
บัดนี้ไอ้ปลาทูเฮาต้องเป็นปลาทูตัวแม่ถนัดซ้ายเด้อ
นั่น
แต่ถ้าถนัดขวามันสิบ่แซ่บ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
เอาสมชายไปแทงหน่อยสมชาย เข็มกัด
วนกลับวนกลับวนกลับนี่ อีพ่อแม่เอ้ย
เหยียบปลาไม่สุกหรอกเว้ย ใบตองหนา
บ่เมาบ่ทายเด้สูตรเฮาอะ <laughs> เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
หนึ่งตัว
สามตัวสามตัว ไปก่อนเอ้าลืมลืมลืมทีเดียวบ่ไปหยังใส่ตัวอื่น
อ่ะ ดีเดียว
ไว้ไว้ไว้ตัวหลัง
เอา
สูตรพิเศษ
ปั๊บ
อันนั้นคือสูตรพิเศษ
สูตรพิเศษ นี่
เดี๋ยวแรงเนาะ
ใบมะกรูด พริกหน่วยพริกหน่วย
อือหือให้ให้ดูชัดๆเลยครับนี่การขั้นตอนครับ
โอ้ยคนไทยกับเมาว่าคนไทยผักกะแยงผักกะแยง
นี่ทีเด็ดเลยครับนี่ครับ ทีเด็ดเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย บ่เคยมีหม่องไหนมาก่อนเลยอันห่อหมก
พักกันแย่งนะครับ
ล้างก่อนเด้อ หัวบาทนี่
นี่ อันนี้ห่อนี่พิเศษกว่าหมู่เลยครับเนี่ย
ใบตองพอไหมเนี่ย
ปั๊บ
เฮ้ยมันเหลืออีกตัวไง
ปั๊บปั๊บปั๊บ เรียบร้อย
มันเหลืออีกตัวหนึ่งใบตองไหนอ่ะ
ก็นั่นไง
นี่ครับ วิธีการล็อก
เชื่อปีหน้าไม่ต้องมีอย่างนี้
ถ้าบ่แซ่บต้องไปโรงพยาบาลเด้อ
นา
หอมไม่ห่วยนะพี่น้องเอ้ยนี่ ได้เชฟมาจาก
ตัวหนึ่ง
ตลาดมาตรฐานเลยครับ
นี่เป็นยังไง
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
มีตัวนึง
โอ้ลืมใส่เครื่อง
โอ้โห
นี่ข่าตะไคร้ใบบักกูด นี่ ขาดบ่ได้
นี่ทีเด็ดครับ
ผักกะแยง
คือหอมห่วยแล้วพี่น้องเอ้ย
ถ้าบ่แซ่บต้องไปโรงพยาบาลเด้อ พี่พ่อเมียเอ้ยหอมแล้ว
พี่
เอา
เลี้ยงนอกสามพัน
บาทนี่
ต่างกันเยอะ
พี่น้องเอ้ย
เป๊ะ สามพันน้ำพัน
เอาไปมกกันมาเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่ไฟอ่อนๆเด้อ อย่างเรื่อยๆใจเย็นเนาะอย่าไปฝ่าวมัน มันเป็นแนวฝ่าวดอก ถ้าบ่แซ่บต้องไปเมียนอย่างเดียวเนี่ย
เห็นป่ะมึงแบบกันหนาวน่าใจเลยไหม
อีพ่อเมียเอ้
เดี๋ยวมันกินได้จริงใช่ไหม
ย หอม ร้านพังอ่ะแต่ก่อนเปิดร้านขายอ่ะ
สิบล้อแหกโค้งมาชน
<laughs> เรียบร้อยยางแตก ขังไว้ในวันพี่น้องเอ้ย อือ พ่อเมียเอ้ย คนรอก็มีเด้อคนรอ เป็นไงลูกพี่ ได้กินแน่นอน
หิวข้าวแล้ว
<laughs> กูหิวข้าวอะดิ
เป็นลมแล้ว
<laughs> สิเป็นลม
เป็นลมแล้ว
อดเอาอดเอา
เป็นคนลากหมูเราดูเขา
ของแซ่บมันต้องใจเย็นๆ
บักใด
ผู้จัดการผู้จัดการน่ะ
บักใดผ้าพัดหนูใส่เหล้าขาวอ่ะ
<laughs> เมาพันหนู
โทษอีกโทษเราขาวอีกครับ
ไม่เมาพันหนูไอ้เหี้ยเมาแล้วหา
อีพ่อเมียเอ้ยพี่น้องเอ้ยหอมเด้
เออหอมหอม
เออ ฟังเสียงฟังเสียง เอ้ย เดี๋ยวซิมรสซิมสายกันพี่น้องเอ้ย เออ บ่แซ่บไปโรงพยาบาลได้สูตรนี้เด้อ พี่น้องได้การแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับในในการเลยครับพี่น้องเด้อ
โอ้หอมแท้
โอ้ยเบิ่งหน่อยครับนี่หอมหอม
เออเดี๋ยวไปซิมยังหมกด้วย
ไอ้ดินนี่ไอ้ดินหัสดินอ่ะ
เอา ยกชุดเลยครับ
ผู้หญิงถึงก็ร้องลงมาขอชีวิตข้างล่างอ่ะ
เอาไปซิมด้วย
ไอ้ดินมันชี
อีพ่อเมียเอ้ย
ดินชียะมันชี
เตรียมพื้นที่หน่อยครับ
ผู้หญิงแต่ทุกวันนี้มันก็ยังอยู่ด้วยกันนะ
อืม
หอมห่วยๆเลย
ใช่ไหม
ไม่ไม่กันแล้ว
พี่น้อง
มันไปล่อน้องเมียอีก
พ่อแม่พี่น้องเลยอ่ะ
เปลี่ยนอ๋อไปรอน้องเมียเปลี่ยนเปลี่ยนคนแล้วเหรอ
เอาจะเอาอันเอาสูตรพิเศษหรือเอาสูตรธรรมดา
เออ เอาเอาเอา
มันมีมีสองสูตรเด้อครับพี่น้อง
แล้วแต่แล้วแต่ดวง เอาเปิดเปิดด้วยเปิดด้วยเอา
เอา เอาเอารุ่นรุ่นรุ่นเอา
แสบตัวนี้แสบ
เอาตัวไหนดีครับ
ตัวกลางเอาตัวกลาง
เอาเอาตัวกลางนะครับอ่าตัวกลางเด้อครับ
แสบ
อืม
เหี้ย
โอ้หือหอม
ว่า
โอ้
แต่ว่า ดูเหล็กดูแค่นี้ก็ดูแล้วครับเนี่ย
เสือกไปรอน้องเมียอีกโอ้มันสุดยอด
อือหือ
พ่อเมียเอ้ย
น้องเมียก็เสือกชอบอีก
โอ้
ชอบ
อืม
กูหิวข้าวเนี่ย
โอ้ แกเข่าทาแล้วฟังนี่แกเข่าทาแล้ว
แกมา
เฮ็ดให้มันแล้วยังว่าเป็น
ก็ไม่เอาจานออกมาก็ต้องแกะถุงเดี๋ยวเดี๋ยวลาบหมูก่อน
สูตรพิเศษด้วยครับเนี่ย
อยากถึงว่า
อืม
อืม
ไอ้ที่ตลาดตลาดนัด
กูก็เหนื่อยกู
อือหือ
อืม
พ่อแม่น้องเอ้ยถือกันใบตองเขียววันนี้
ช้ำมานี่ช้ำช้ำ
ฉ่ำเลยใบตองเขียวสูตรมันจะมีสองสูตรเด้อครับนี่เขารุ่นกันว่าจะถึงสูตรไหนครับ
มีบ่มีบ่
มาลุ้นกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้องมีสองสูตรเด้อครับที่เซฟ
มีบ่
บอกไว้เด้อครับนี่ ป๊าดคือซื้อ
<laughs>
คือซื้อสมสิบเอ็นสิบบาทได้ใบตองเนอะครับแบบนี้
โอ้ย
โอ้ยพอแล้วครับ
มา
อือหือ
ลองกินอร่อยแล้ว
ท่านบอกเอา
โอ้โห
สูตรแรกสูตรแรก
โอ้โหสูตรนี่สุดยอดแล้วครับนี่ข้าวเหนียวมากครับ
<laughs> อีพ่อเมียเอ้ย
เอามีผักขะแยง
อุ้ยงามครับโอ้โหสุดยอด
ชิมก่อน
ชิมดู
ขั้นแรกชิมปลาก็เข้มบ่
อืม
สดๆเลยครับนี่
เออบ่เข้มอ่ะ
โอ้ได้การแล้วเนาะเขาเขาตุยเลย
แสดงว่า
ได้เลยอ่ะ
เชฟสุดยอด
แต่มันบ่หอมผักขะแยงหรอ
มันมามีผักกระแยงมกนี่
มันบ่ถึงมันบ่ถึงมันนี้
มีตัวสองตัวสอง
ให้รุ่นเอาไง
เป็นไงเทียมเทียมด้วยเทียมด้วย
ให้รุ่นเอาผักกระแยงเนาะแต่ว่า
ลูกพี่เคียมเลยลูกพี่
มันไม่ถูกผักขะแยงไง
เราไปกินผักดิ
ไอ้คนกรุงเทพคนกรุงเทพเรา กรุงเทพ
คนกรุงเทพเรา
เราอยากเราอยากกินปลาเค็มอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนกรุงเทพอยากกินปลาเค็ม
อืม
เค็ม
อือ
เค็มไหม
อือรีบป้อนข้าวทันทีเลยครับ
เยอะนะ
แค่นี้ผมก็รู้แล้ว
ไม่มันเข้ากันหรือว่ายังไง มันเข้ากันนะ
เออเอออย่างเดียวไม่ต้องพูดอย่างอื่นอื้อหือก่อน
สามวันปลาเค็มไปหมดอ่ะ
ไม่หมดได้ไงบ้าเทใส่เนี่ย
ก็สูตรนี้ต้องข้าวเหนียวกิน
โอ้โหสอง
มันมีสองสูตร
อ๋อมีสูตรผักกระแยงไง
อืมอันนี้สูตร
สูตรผักกะแยงนี่กินจังไดก็บ่เค็ม
สูตรผักกระแยง
โอ้ยเหี้ยสองอาทิตย์ยังไม่หมดเลยมั้ง
ว่าผักกะแยงนี่ใส่ลงไปนี่คือไม่มีเค็ม
อุ้ยหอมด้วยว่ะ
นี่ไปแกะพิธีพิถันมันโอ้ยไม่มีพัด
อ
อืมแรง
ม
ลูกโดด เอาเพื่อน
อืม
เอาลูกโดดลูกโดดก่อน
นี่หอมนี่เนี่ยมันจะเละ
โอ้หอมหอมโอ
คุณมันหอมจริง
้
หอมคักนี่
คำเขาตุยใส่มันเนาะ
อืมคุณหมอมา
โอ้ยใครบ่ทันได้ถึงยังอยู่หอมหรือไหมติดมือเลย
อีพ่อแม่เอ้ย
อือหือ
หืมเป็นไง
หอมอีหอมผักกะแยงวะ
แล้วลองสูตรผักกะแยงเนี่ย
มึงอย่า กินหลายเด้อ
โอ้ ไปเลยว่ะได้ได้ตอนหนึ่งไปเลย
เห็นไหม
พอดีเลยครับ
อื
มันบ่เข้มดอก
มลองให้ลิ้นเนี้ย
เอาไม่ใช่มันหอม
เอาชิมก่อนชิมก่อน
มันหอมแล้วมันไม่เค็ม
ลองดูสุด
หอมละมุนหอมละมุน
สุดสองสุดสอง
หอมผักกะแยงยามฟ้าแรงแจ่งฟาง
อืมเอ้ยเอ้ยโอ้
อืม โอ้ยข้าวต้องตาม
<laughs> ฝาก subscribe ไลค์แชร์เด้อพี่น้องเด้อ
เอาหัวปลาไปนะเพื่อน
พอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
เอาหัวปลาไป
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
มุกนั้นจะแกะได้จะเอาไปลุงนะ
โอ้ยนี่เรามีการล็อกไว้อีก
โอเค
สวัสดีครับ
มุกนั้นจะไปด้วยเอาไปลุงนะ
สวัสดีครับ โอ้แซ่บหลายครับ
อือหืออือหืออย่างเดียว สวัสดีครับผม
ตาไหลเลยกู ไหนใครบอกไม่